สวัสดีครับร้าน Chatsuwan ค้าไม้นะครับวันนี้ผมมาพร้อมกับชุดประตูนะฮะที่เป็นดีไซน์ที่เป็นที่นิยมมากๆนะครับดีไซน์ซิกมิติด้านข้างก็เป็นซิกระแนง คู่นี้นะครับต้องบอกว่าเป็นสียอดฮิตมากๆนะฮะเป็นสีปิดลาย อ่าเป็นสีออกสีชานมหน่อยนะครับ ก็ สำหรับใครนะครับที่ชอบความเนียนความเนียบสีแบบนี้ก็แนะนำได้นะฮะ ก็คือจะไม่เห็นลวดลายของไม้สักนะครับแต่เวลา texture เวลาโดนแสงก็ยังมีความเห็นว่าเป็นธรรมชาติของไม้อยู่นะครับเป็นไม้จริงอยู่ คู่นี้นะครับก็เป็นชุดสไลด์เปิดแบบนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ผมก็พูดไปหลายคลิปแล้วนะครับว่าดีไซน์พวกเป็นซิกระแนงซิกมิติแบบนี้ แนะนำให้ใช้ไม้ที่เป็นเกรดอบแห้งนะครับหรือเป็นไม้สักเก่าได้ยิ่งดีนะครับเพราะว่า ด้วยความเป็นซิกระแนงแบบนี้โอกาสที่มันจะฉีกหรือแตกหรือห่างเนี่ยก็จะมีอยู่นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่อยากเซฟงบนะครับก็เลือกไม้ที่มีการอบแห้งนะครับดีกว่า ดีไซน์ด้านข้างนะครับมาดูดีไซน์ด้านข้างกันนะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้ไม่ต้องการให้มีช่องแสงเยอะนะฮะว่าอยากให้มีแสงสว่างลอดเข้าไปในบ้านด้วยนะครับก็เป็นช่องแสงขนาดเท่านี้นะครับก็กำลังดี แน่นอนนะครับมันก็รับกับตัวซีกระแนงแบบนี้นะฮะ เป็นเส้นตรง ทำให้บานนะครับบานมีความสูง รู้สึกสูงนะครับเพราะเส้นตรงเนี่ยนำสายตาทำให้บานรู้สึกสูงนะครับส่วนตรงนี้ก็ทำให้มีความกว้างขึ้นมาหน่อยมีลูกเล่นไม่น่าเบื่อนะฮะ แน่นอนนะครับชุดนี้ก็มาพร้อมกับมือจับสแตนเลสอย่างดีนะครับเกรดสามศูนย์สี่ไม่เป็นสนิม ก็ทางร้านนะครับได้มีการเจาะฝังกรคอม้าของเฮเซเล่ไว้นะครับ เป็นอุปกรณ์เข้ากับตัวชุดเลยนะครับ มาดูมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับ การเจาะทางร้านก็มีความปราณีต นะฮะ ทุกงานนะครับทางร้านก็ทำด้วยความตั้งใจ ดังนั้นนะครับ งานก็จะออกมา ปราณีตและเนียบนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบแนวประหยัดพื้นที่นะครับแล้วก็ดีไซน์เรียบหรู แบบนี้ก็สามารถจะสอบถามส่งแบบส่งขนาดมาให้ทางร้านประเมินได้นะครับทางร้านก็มีไม้สักหลายเกรดนะครับแต่ถ้าให้แนะนำก็อยากให้เป็นเกรดอบแห้งหรือเกรดเก่าไปนะครับวันนี้ร้านก็มาส่งชุดสวยๆแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ